เอาละครับกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruits แล้วผมก็จะมาตอบคำถามอะไรเหรอ ก็ไปดูคอนเทนต์ก่อนเทลอินเทลก่อนละกัน
ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อว่าที่มาจากพวกเราด้วยนะฮะแล้วก็ไปดูได้เลย
หลังจากที่ไปดู intro เสร็จนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าวันอัปเดตของ Blox Fruits อัปเดต สิบห้า มันอัปเดตตอนไหน มีคนหลายคนถามมาว่า พี่ครับมันอัปเดตตอนไหน พี่ครับมันอัปเดตตอนไหนตอนผม stream ลงดันอะผมก็เลยจะมาตอบให้ว่ามันอัปเดตตอนไหนนะครับ อืม เป็นเวลาที่ เวลาที่ไม่ล่วงรู้ เออแต่ผมจะมาบอกเลยนะครับ ว่ามันอัปเดตตอนไหน เวลาอัปเดตของ Blox Fruits เหรอ ตอนนี้เขายังไม่เปิดเผยมานะ แต่ที่ผมคาดว่านะ มันอัปเดตน่าจะอัปเดตประมาณเดือนนี้อ่ะ เดือนเนี้ยไม่ก็เดือนหน้า แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันปล่อยอันนี้มาแล้วไง ปล่อยปล่อยเกาะสามมาแล้ว spoil มาแล้วอ่ะ ปล่อยวิดีโอ spoil มาหมดเลยอ่ะ ผมคาดว่ามันน่าจะทำเสร็จภายในเดือนนี้ไม่ก็เดือนหน้า เวลาปล่อยอัปเดตก็น่าจะเป็นเดือนนี้ก็ไม่เดือนหน้าเหมือนกันนะครับ ผมว่ามันอุ๊ยมีคนอยู่นี่ด้วย ผมเดาเนี่ย อันนี้คือผมเดา อุ้ยโอ้ยโห โอ้โห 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 นายเอาอะไร เอาอะไร เอาอะไรฮะ โอ้โห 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 โห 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 สี่หนึ่ง ไม่เอาก็บ้าเลยวะ สี่หนึ่ง โอ้โห แบบนี้ก็เกินไป สี่หนึ่งเลยเหรอ อะไรครับเนี่ย สี่หนึ่งแบบนี้ก็เกินไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปั่นคนในเซิร์ฟดีกว่า อืม อันนี้ผมแน่ใจเลยนะครับ ผมชัดๆเลยนะ เวลาอัปเดตพรุ่งนี้ คนที่ถามมาว่าอัปเดตตอนไหน อัปเดตตอนไหน มีอัปเดตแล้ว มันเป็นอัปเดต fake นะครับ ที่ตั้งเวลาอัปเดตอ่ะ มันเป็นอัปเดต fake มันคืออัปเดตปลอมอะครับ อืม คนที่เข้าไปไม่รู้มันคืออัปเดตปลอมนะ อย่าเชื่อนะหลงกล Blox Fruits เขาจะบอกเองอะเวลาอัปเดตอะ คนอันเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ไม่ใช่เดือนเนี้ย เดือนนี้น่าจะไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าครับ เพราะว่าเดือนนี้มันใกล้หมดเดือนแล้วไง ผมเลยบอกว่าไม่ใช่เดือนนี้หรอก แต่ผมว่าเดือนหน้า น่าจะเดือนหน้าผมชัวร์เลย ผมเดาเอาก็รู้แล้ว มันปล่อยเวลามาตั้งนานแล้ว เดือนที่แล้วของเดือนที่แล้วแล้ว น่าจะอัปเดตเดือนหน้าครับ ชึบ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  มันปล่อยผลใหม่มาแล้วก็ระบบเทคใช่ไหม ระบบเทคได้อะเทคของได้ ระบบที่ดีมากๆ แบบเทคเทคยูรุยังเทคได้ครับ เทคยูรุเทคถาวรอะเอาเอายูรุมาเป็นของตัวเองอะเราไม่ได้ซื้ออะแต่เอามาเป็นของตัวเองได้ โคตรดีครับผมบอกเลย บอกเลยว่าโคตรดีครับ แล้วแล้วอะไรต่อดีนี่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะ โอ้โหล็อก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 โอ้โหไม่โดนไม่โดนโอ้ว้าว ว้าว ว้าวแตกโอ้โหแตกแล้วโอ้แตกแตกแตก แตกเลยอะไรครับเนี่ยแตก โอ้โหโอ้โหแตกเฮ้ยแตก เออสี่สองแบบนี้ก็ไม่เอาอันนี้มันห้าสอง มาพร้อมละ ผมจะเอาคนเล่นน้อยก่อนเฮ้ยเฮ้ย จะเอาคนนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ยแบบโอ้โหแบบนี้ก็เกินไป ผลแสผล ผลน้ำแข็งมันยิ่งแบบสตาร์โคตรนานอ่ะ เอาจริงๆผลผลน้ำแข็ง เออปรับหน่อยนะครับถ้าแอดมินดูช่องผมอยู่ ปรับหน่อยนะมันสตาร์นานเกิน ตอนตื่นอ่ะสตาร์ประมาณตอนตื่นอ่ะ ตอนตื่นสตาร์ไม่นานไงแต่ตอนเนี้ยโคตรนานนะครับ โอ้โหโดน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 เลยโดนโดน ล็อกไปหนึ่งที จึ๊บจึ๊บไม่โดนช่วยเลย เดี๋ยวรอรอแล้วเนี่ย บอกเลยว่าโคตรคุ้มมาครับเลยคุ้มโอ้ยผมอยากได้โพลที่สองอ่ะ แต่เลงโกคูก็โกนะ เดี๋ยวรอ skill X ก่อนผมไม่ได้ฟาร์มเลยเดี๋ยวนี้ skill X อ่า เออโอ้โหโอ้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 ใจเย็นดิน อ้าวแตกเลยพระเจ้ามันอะไรครับเนี่ย และค่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเพราะผมอธิบายไปหมดแล้วอ่ะเลยก็เลยเหลือต้นหลังก็คือลากข้างหัวแทนอะไรแบบนี้บ๊ายบาย